สวัสดีค่ะพวกเราคือ
สวัสดีครับ กีฬาท้าเก
กีฬาท้าเก้ง้ไง
งเราอาจจะแนะนำนักกีฬาที่หล่อและแซ่บที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศ อุ้ยเสียงดังไปอ่ะ
จริงเราก็จะพาเขามาสอนกีฬากับเราไงเพราะว่าเราค่อนข้างห่างไกลกีฬา
ใช่
แนะนำตัวค่ะอีควายคนแรกคือ
<laughs> น้องมิวนะคะ
น้องกาซ่า
น้องปอมค่ะ
แล้ววันนี้กีฬาแรกที่จะพามาก็คือกีฬาเทควันโดเทควันโดเธอฉันพาผู้ชายสุดแซ่บสุดหล่อมาแล้วเดี๋ยวเชิญนักกีฬาของเราในวันนี้นะคะ
นักกีฬาหนุ่มสุดแซ่บคนแรกของเราก็คือเคเบิลติณภพหรือดีเจเคเบิลดีเจสุดหล่อจากคลื่น EFM นอกจากนี้เขายังมีดีกรีเป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญเงินการแข่งขันโคเรียโอเพ่นปี 2012 และยังเป็นลูกศิษย์ของโค้ชเชอีกด้วย ว้าว หนุ่มคนนี้จะแซ่บถึงเครื่องขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เคเบิลนะครับผม
เคเบิลเป็นใครมาจากไหนครับ
เป็นใครเดียเราไม่รู้จักกันก่อนเหรอ
เป็นคนในใจเราได้ไหมจ๊ะ
เรา
เอ้ย
ทำการ research เกี่ยวกับเรื่องของน้องเคเบิลมาเบาๆว่าน้องเคเบิลเป็นใครมาจากไหนจากทีมงานอะไรเงี้ย
เอ้ย ไม่ดีไม่ตีตอน ไม่งั้นจุกนะเมื่อกี้ก็จุกนะ
แนะนำตัวไหมก็แนะนำตัวครับ
แนะนำตัวครับ
ได้
ผมก็สวัสดีครับผมเคเบิล
แนะนำตัวครับ
ติณภพนะครับ เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติเทควันโดครับผม
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเป็นอะไรครับ
อยากให้เป็นอะไรครับ
เฮ้ย
เนี่ย
เป็นคนพลิกตัวให้หน่อยเพราะว่าแก่แล้ว
พูดไม่คิด
ปัจจุบันก็นี่แหละครับเป็นดีเจอยู่ที่ FM แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ที่ช่องวัน
ครับ
พี่เคเบิลสูงเท่าไหร่อ่ะ
184
หุยซบได้ตรงไหนพอดีเลยอ่ะ
ไปเรียกเขาพี่เขาอยู่เท่ามึงแต่จริต
เขาเกิดก่อนฉัน1 เดือน เกิดเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ
กันยาครับผม
โอเคเชื่อแล้วว่าไม่รู้จักกันจริงๆ
แล้วทำไมถึงไม่เล่นแล้วอ่ะ
ด้วยปัญหาเรื่องแบบเข่าด้วยฮะเพราะว่าเทควันโดเนี่ยพอเตะไปเยอะเข่ามันก็จะแบบเสื่อมเวลาผมนั่งตอนนี้นั่งยองๆก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
นี่ก็ก๊อบแก๊บทั้งตัวเลยนะคะ
กูแก่ค่ะ
ไม่ค่ะพลาสติกทั้งตัวเลยค่ะ
จริง
แล้วอย่างเงี้ยความยากของกีฬาเทควันโดอะครับมันคืออะไรอะ
โอ้ยจริงๆกีฬาเทควันโดมันก็จะแบ่งเป็น2สายคือถ้าสมมติแข่งนะมันก็จะเป็นสายที่แบบท่าลำเขาก็จะมีความยาก
ลาม
ไม่ใช่คนละลำ
อ๋อ
คนละลำท่าลำคือมันจะเหมือนแบบว่าเป็นท่าเอาไว้สอบแล้วเขาจะมาแข่งกันว่าใครลำได้สวยกว่ากันท่าทางแข็งแรงกว่ากัน
อ๋อ ก็ไม่มีการปะทะ
ไม่มีการปะทะกันแต่ว่าอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายต่อสู้คือแข่งกันวัดที่คะแนนใครทำคะแนนได้มากกว่าผมเป็นสายต่อสู้ครับผม
ท่าลำ แล้วเราก็เลือกให้เขามาเตะมาต่อยเรา
ใช่สิ
เทปต่อไปมึงไม่เอาพี่สมรักเลยอ่ะใช่ไหม
อย่าง และอย่างกีฬาเทควันโดอะค่ะคือมันต้องออกกำลังกายเยอะมากต้องแบบเก็บตัวเยอะมากทุกๆกีฬาเนาะส่วนไหนของร่างกายเราอะสำคัญแล้วก็จะต้องแข็งแรงในการแข่งขันเทควันโดบางพีเคเบิล
อืม เอาจริงก็เป็นช่วงล่าง
น้องปอมพูดจาไม่ erotic เลยอ่ะน้องปอมเข้าไปน้องปอมเข้าไปดูช่วงล่างของพี่เคเบิล
เฮ้ย ไหนช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ให้พี่
เคเบิล
หมายถึง
กาซ่าหน่อย
สี
คุกเข่า
ไม่
ไม่เราก็ยืนดีๆสิ
ค่ะ
ช่วงล่างหมายถึงตั้งแต่ช่วงแบบว่าแกนกลางลำตัวลงไปเขาจะเรียกว่าช่วงล่างกลางล่าง
อ๋อยืน ตรงนี้ก็จะแน่นๆเลยสิคุณพี่
ก็
ก็ช่วงล่างไงก็เช็คหน่อย
แต่ยังไม่อุ้มนะ
คือมันมีความสำคัญเพราะว่ากล้ามเนื้อแกนกลางของเราเนี่ยเวลาเตะมันก็ต้องบิดใช่ไหมถ้ามันแข็งแรง
น้องมองมิวบิดสีบิด
เราก็คือจะแบบ
เฮ้
พวกเราไม่ใช่คนอย่างนี้เลยแต่ทีมงานอ่ะบิวทีมงานบิวให้
จริง นี่ไงได้ยิน
สคริปต์
เราแบบเถื่อนเราก็อ่ะสัมผัสกันหน่อยสัมผัส
มันเป็นธรรมเนียมที่จะต้องแบบขอจิ้มหน่อยได้ไหมคะสะดวกส่วนไหนคะ
ครับผม ได้ฮะ ส่วนไหนก็ได้ฮะอยากบอกมาก่อนจะได้เก่งรอไว้ก่อน
อย่าให้เราเลือกอย่าให้เราเลือกเพราะถ้าเราเลือกก็คือเป็นจุด
เฮ้ย ไม่แล้วถ้าจิ้มเราจะเตะส่วนเราไหม
สมมติถ้าคนสวยๆมาจิ้มผมไม่เคยสวน
อ่ะเพราะเราส่วน
อ่ะไปเลิก
เอ้า
แน่
หน้าท้องกันได้ไหมคะ
ได้ มันจะเหลวๆนิดนึงนะช่วงนี้
เฮ้ยแค่จิ้มไม่หงอปลอมสัมผัสีให้มันเต็มไม้เต็มมือดิ
ด ดีปอมือสั่นน่ะปอมือสั่น
เหมือนยายแก่หิวโหย อ่ะฉันสัมผัสท้อง
อ่ะน้องมิวน้องมิว
น้องมิวเหรอเขาบอกว่าช่วงล่างไงต้นขาก็ได้ต้นขาก็ได้
ไปแล้วเธอสัมผัสอะไร ตอนขาต้นขา
เบานะสู้นะ
อุ้ย
สู้เหมือนกันนะ
ขาสู้มือ
แบบสู้น้องมิวต้องจับขาในหรือเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเตะ
แม่เหลือหุ่นนิ้วโป้งแล้วแหละ
แม่เหลือแม่แล้ว
พี่บอกเคเบิลแล้วใช่ไหมพี่ทำศัลยกรรมมาน้องเคเบิลเบาๆลูก
ครับ <laughs> ไม่โดนไม่โดน
ขอถกดูหน่อย
เฮ้ย
ผลเขาน้อยกว่าพี่มิวอีกอะแก้เป็นกระเทยปะเนี่ย
เธอมีขนหน้าแข้งไหมอ่ะ เราเยอะกว่าอีกอ่ะ เดี๋ยวจะให้เคเบิลน่ะนำวอร์มแต่เราก็มีทางของเราได้เตรียมท่าวอร์มในฝั่งของเรามาแล้ว
ได้ครับ
ซึ่งกูว่าไม่ใช่ท่าที่ดีแน่นอน
แล้ววันนี้คนนำวอร์มอ่ะพี่ปอม
คือการวอร์มของน้องปอมเนี่ยก็ต้องวอร์มทั้งช่วงบนและช่วงล่างช่วงบนง่ายๆเลยแค่ทำท่านี้
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่านี้เป็นการบริหารช่วงล่างยกขาขึ้นมาขนานกับพื้นแล้วก็กวาดออกให้มันรู้สึกว่าบั้นท้ายเราตึงแล้วก็ปล่อยลงแบบ
เหมือนกูมาซ้อมลีดอ่ะ
แกกางเกงมันสั้นเด้อ
สบาย
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ๆแม่ระวังออกนะไปหนึ่งข้างใช่ไหมคะข้าง6 7และ
มันไม่ลงจังหวะมึงมั่วอีห่า
8 แรงไง
ตกลง18มันมีมาตรฐานจริงๆไหมเนี่ย
มีจริงๆคุณพี
มันมีแล้ว
เอามันมีใช่ไหม
่ 3 4 5 6 7และ
มันคล่อมจังหวะมันไม่ตกมันไม่ลงเลย
มันไม่ลงเหรอ
อันนี้ของปลอมน่าจะไม่ได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูท่านำวอร์มเทควันโดของจริงจากคุณเคเบิลว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก้มไปเอามือถ้าแตะไม่ถึงก็คือพยายามแบบตึกๆให้มันถึงอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ย
อันนี้คือจะเป็นวอร์มแบบช่วงข้างหลังอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะวอร์มกล้ามเนื้อหน้าขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบขย่มลงไปอย่างงี้
หุย
อุ้ยท่าดีจังเลยอ่ะ
ให้แบบ
หนูขย่มไม่ค่อยได้อะค่ะ
3 2 1 ไป
ไปอย่างนี้
กลับมาก่อน
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ
แล้วก็กดตรงนี้ลงไป
แพ้แพ้ แพ้ เขามีออกเสียงไหมเคเบิล
มีออกเสียงครับถ้า basic พื้นฐานมันก็จะเป็นเอี้ยออ่างมันก็เป็นการปลดปล่อยด้วยถ้าสมมติเราแบบ
เอี้ย
อย่างเดียว
แล้วมันตาย
ก็น่ารัก
มัน
ไง
ดีนะ
อัดอั้น
<laughs> มันก็แบบเหมือนมันอัดอั้นอะไรอย่างเงี้ย
สู้กัน
ไต่ไต่ไต่
ต่อยต่อย
นี่
มันจะอัดอั้นแบบพอไม่ได้ออกเสียงเงี้ย
เราพูดเราร้องอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ลองดูอยากร้องอะไรลองดูเมี้ยวอย่างเงี้ยไม่เข้า
อุ้ยน่ารักนะ
อุ้ยดูเป็นเด็กเอาแต่ใจอ่ะ
ถ้าเคเบิลไม่แข่งลองให้ฟัง
ถ้าเตะก็แบบเอี้ยอย่างเงี้ยประมาณนั้น
พี่มิวลอง
ฮ่า ฮ่า
มันก็เป็นที่ nature ของคนว่าแบบถ้าสมมติเป็นคนแบบเสียงเล็กเสียงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ร้องแตกต่างกัน
มีแบบมีเก้งกวางกระเทยเนี่ยเป็นนักกีฬาบ้างไหม
มีนะผมเคยเตะด้วย
เขาก็ร้องเหมือนเคเบิลใช่ปะ
แล้วแต่บางทีเขาร้องเสียงในลำคอแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คน
เอ้ ยนี่ไงตัวแทนเราไหนพี่กัดลอง
มันไม่ผิดมันไม่มีอะไรผิดทำท่าอาจเตะ
ทำท่าไงนะ
front kick ก็ได้แล้วก็ลองออกเสียง
อย่างนี้ไหมฮะ
มันก็ไม่ผิด
ไม่เหมือนเทควันโด
กูว่ากูชนะแน่นอนคู่ต่อสู้วิ่งหนีออกไปเลย
ปอมปอมปอมเสีย
ชุน
ได้
ไป
หลีชุน
ไหม
ได้นะ
หลี
เทควันโดเนี่ยเป็นกีฬาที่เน้นเตะเป็นหลักแต่ก็จะมีต่อยด้วยแต่ต่อยคือไม่ใช่แบบว่าเดินต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นจังหวะใช่เป็นจังหวะของเขาเน้นการเตะตัวถ้าสมมติโดนบริเวณลำตัวช่วงนี้ก็จะได้2คะแนนแต่ถ้าเตะหัวข้างบนปุ๊บโดนหัวตรงเนี้ยมันก็จะเป็น3คะแนน
เป็นการผลักออกเฉยๆใช่ไหม
แล้วถ้าเราโดนหัวนี้ครับ
<laughs> คนละหัว
10 เต็ม
มันคือตัวกับหัว
ใช่ตัวหัวแล้วก็มันจะมีหมุนเตะหัวถ้าอย่างแบบนี้ก็แบบ ประมาณนี้
แกทำได้เมื่อกี้แกทำ
หมุนเตะหัวถ้าโดนก็คือจะได้ไปเลย4คะแนนส่วนชกคือมันก็จะเป็นจังหวะของมันแบบถ้าสมมติเตะเข้ามาแล้วแบบชกพอดีเพื่อที่จะตัดจังหวะอะไรเงี้ยก็จะได้1คะแนนส่วนมากเวลาเขาไปสอนก็จะสอนกันคือ front kick พับเข่าแล้วก็เตะออกไป
อุ้ยเหมือน Street Fighter เลยอ่ะ
ใช่ มือจริงๆอ่ะมันเอาไว้อย่างนี้ครับแล้วก็เตะ
อ๋อ
ใช่1เอี้ย
เอีย
2เอี้ย
เอีย
3เอี้ย
เอีย
ต่อไปจะเป็นท่าที่ทุกคนใช้เวลาแข่งเขาเรียกว่า round kick แทงเข่าขึ้นมาบิดแล้วก็เตะ
ทำไมเคเบิลทำแล้วมันดูเท่ทำไมเราทำแล้วเหมือนคนพิการวะ
เออ เนี่ยเหรอ
วันนั้นแต่ว่าขาล่างเราต้องทรงตัวดีๆใช้จมูกเท้าในการหมุนนะเพราะว่าถ้าสมมติวางเท้าไว้เต็มเท้าอย่างเงี้ยมันก็จะหมุนยาก
อ๋
เออ
เราต้องยืนปลายเท้าแล้วก็หมุน
อ
ทักษะตอนเต้นตอนมัธยมไง
ประมาณนั้นเหมือน
บัลเล่บัลเล่
เหมือนใส่ส้นสูงไปฮึบอย่างนี้
เออว่ะมันก็จะไม่หมุนติ้ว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 
ใช่ใช
ใ
่
ติ้วนะ
ช่สุดท้ายเป็นสวิงครับเป็นท่าที่บอกว่าหมุนเตะหัวมวยไทยก็คือจระเข้ฟาดหางอะไรอย่างเงี้ย
หนีก่อนกลัวตาย
เอาล่ะ
ว้าว
ใช่
เออ
อย่างนี้ประมาณนั้น
มากลับมาก่อนเทควันโด
ออกนอกโลกเวอร์หมุนไปงั้นนะ
ไม่ใช่ ซ้อมจากนี้ก่อนก้าวแล้วก็เหมือนแบบส่งก้นไปอ่ะ
ส่ง
basic คืออย่างนั้นเลยพื้นฐานคือประมาณนั้นแล้วพอเราหมุนไปปุ๊บลองเอาขากวาดออกไป แล้วก็พับ
ยากจังวะ
ต่ำๆก่อนก็ได้ก้าวซ้ายปุ๊บแล้วก็ส่งสะโพกเตะ ประมาณนั้น
เลอะเทอะสั่นพวกเราอ่ะ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ใช้ได้ไหม
ได้
และสำหรับกติกาท้าเก้งนะคะซีสทั้ง 3 เก้งจะต้องต่อยหรือเตะนักกีฬาสุดแซ่บของเราทีละคน โดยมีเวลาคนละ 1 นาทีเพื่อทำคะแนน ใครทำคะแนนได้น้อยที่สุดจะถูกลงโทษค่ะอิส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 
และมาถึงช่วงท้าเก่ง
ท้าเก้งเฮ้ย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  อย่าจริต
เริ่มแล้วนะคะ ไม่ถอดสักที
1 นาทีมึงถอดเสื้อไป2 นาทีแล้วมั้ง
มา
เฮ้ยนับเวลาแล้วเหรอ
รับ
รับแล้วมา
ไปดินับเลย
แล้วดิ
สองแต้ม
เคเบิลเตะมันกลับเลยเตะมันกลับเลย
สองแต้ม
ลัดลัดลัด
เสียงเลยอีกระเทยมีเสียงเหมือนตอนซ้อมด้วยดิ
20 แต้ม
เฮ้ย อีปอบเตะเขาดิ
เอ้ย
ยังไม่ได้เตะเลย
สู้เขาดิสู้เขา
หนึ่งแต้ม
เอ้ยเรายังเป็นผู้ชายอยู่
เฮ้ย สองแต้ม
โอ้ยดีว่ะ เอ้ย
สองแต้ม
มันเหมือนหนีเราไปเลยนะ ตาเราตาเรา เฮ้ยจะต่อยเราเหรอ
เฮ้ย
อีปอมมึงเตะโดนเขาได้ไงวะ
หนึ่งแต้ม
เฮ้ย
เธอสู้เขา
ว้าย
เอ้ยออนแอนจังเลยอ่ะน่าเกลียดอ่ะมิวน่าเกลียดอ่ะ
สองแต้ม
มึงเหนื่อยมาก
เคเบิล เตะมันเลยเตะมันทีนึง
น่ารักเกินไม่ให้แล้วกัน สองแต้ม
ออนแอนจังวะ
เอ้ยสองแต้ม
โอ๊ย
คำซามิดา อันยองอาเซโย โอ๊ยทำไมโดนแขน
สองแต้ม
เฮ้ยต่อยได้ไง มันแพ้มันก็ยอมแล้วนะตอนนี้
ขอให้ได้ก่อน
เอ้ยสองแต้ม
แพ้ก็ได้ยอมโอ้เหนื่อย พอละ
แข่งกันไปเรียบร้อย
และสำหรับคนที่คะแนนน้อยที่สุด
นั่นก็คือพี่การพี่การ แต่ว่าบทลงโทษวันนี้ก็คือเดี๋ยวให้ปิดตาแล้วผมเตะหนึ่งทีไม่เมื่อกี้พี่กัฟเตะผมเป็นสิบสิบทีผมขอเตะแค่ทีเดียว
ทีมงานเดี๋ยวยังไงโทรเรียกรถพยาบาลได้เลยนะคะน่าจะมีการตายเกิดขึ้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำโทษกันเดี๋ยวให้เคเบิลฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามบ้างครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทำดีเจอยู่ที่ FM 94 นะฮะเวลา 3 โมงถึง 5 โมงทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ช่องวันรายการวันของคุณ 10 โมง 50 ทางช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ของช่องวันนี่แหละครับเดี๋ยวเรา
ค่ะเปิดวาร์ปให้หน่อยค่ะ
IG ด้วยกันครับ cable_tinnaphop นะฮะ cable_tinnaphov ครับ
ฝากรายการกีฬาท้าเก้งนะคะ on air ช่องนางแมวป่า Channel นะคะที่เป็น YouTube Facebook on ช่องนางแมวป่ากดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะรับชมเรากดกระดิ่ง Subscribe ที่ช่องนางแมวป่า Channel ค่ะ
สปอนเซอร์นะครับเข้าได้ทุกเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์นะครับครีมซองน้ำกรดสีทาบ้านถุงเท้ารองเท้าเรากินได้หมดเลยนะฮะ
ใครเป็นคนกิน
พี่มิว
กูเหรอสุดท้ายแล้วขอขอบคุณสถานที่ด้วยโรงเรียนฮีโร่เทควันโดที่เอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้ให้มาเล่นเทควันโดนะครับขอบคุณเคเบิล
ค่ะ
ขอบคุณน้องเคเบิลนะคร
อีกทีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ับน้องเคเบิลที่เสียเวลาชีวิตมา
อ่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย
อ๋อไปแล้วไม่ต้องลงโทษแล้วใช่ไหมสวัสดีจ้า
ลงโทษ
โดน
ลงก่อนแม่
ลงโทษ จุกแน่
โดนเตะเหรอ
ยุงยิด
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมดู
เอาล่ะ
ชมดู ชมดู
ให้ลองดู
ไอ้เหี้ย
กลับเลยกลับ
อย่าเพิ่ง
ลองดูเฉยๆ
ไปไหน
ไม่ลองดูเฉยๆลองดูเฉยๆ
อ๋อ
คุณผู้ชมดูจมูกหุ่นก่อน
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
กลัวจริงอ่ะกลัวจริง
ไม่ ได้
อีดอกคน
ซ้อมมีวอร์มเสียงวอร์มเสียงว่าจะเตะแรงต้องวอร์มเสียงก่อน
ตายแล้ว
เมื่อกี้พี่กัฟเตะผมเป็นสิบสิบทีผมขอเตะแค่ทีเดียว ผมขอเตะแค่ทีเดียว
แม่เรารอดแล้ว
ก็เจ็บอยู่ดีอ่ะ
ตุยตุย
มันลุ้นอ่ะมันกลัวเมื่อกี้อ่ะไม่กลัวเฮียอะไรตรงนี้เลยกลัวตรงนี้มากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเคเบิลครับเทปหน้ากูจะโกงพวกมึงบ้างกูจะให้พวกมึงแพ้ทั้งคู่เลย
ไม่ได้โกงอะไรเลย
อีพวกส้นตีน